ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาเรือนเนตรค่ะ
ดิฉันนางสาววรวรา ใจจำปาค่ะ
ดิฉันนางสาววนันญา บุญนุ่มค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มพวกเราจะมาสาธิตการใช้ไฟอัตโนมัติค่ะ
ค่ะ ส่วนที่มาของโครงงานนะคะ คือเวลามืดไฟก็จะติดโดยอัตโนมัติค่ะ ส่วนเวลาที่สว่างไฟก็จะดับโดยอัตโนมัติค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเดินไปเปิดปิดสวิตช์ให้ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วพวกเราได้มีการนำแผ่นโซลาร์เซลล์เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะทำให้ประหยัดเวลาและสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ หนึ่ง บอร์ดสมองกลค่ะ สอง หลอดไฟ สาม เซ็นเซอร์วัดแสงค่ะ
ค่ะ แนวคิดของเรานะคะคือ ถ้าแสงมีค่ามากกว่าค่าที่กำหนดไฟจะดับค่ะ แต่ถ้าแสงมีค่าน้อยกว่าค่าที่กำหนดไฟจะติดค่ะ
ค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ